ไอ้เหี้ยนี่วิ่งหนี
ไม่รู้ ซิกแซกซิกแซกเขาบี
ไอ้เหี้ยนี่วิ่งหนีแต่พวกกูวิ่งเข้าใส่
ซอกแซกซีซาน ว้าวเอ้ามึงเก็บปืนไม่กลัวเหี้ยอะไรเลยเหรออ๋อโอ้ยเหี้ยควยไอ้สัตว์ what the fuck
บัฟ
อ่ะปุ๊บไอ้เหี้ยนั่นตายปั๊บซับดีพีเอสมาแล้วว้าว
โอ้ยเฮียนะ มันไม่ได้บอก
ไอ้เจมส์กลับมาเจมส์ เฮ้ย อะไรวะกูกูเห็นอะไรมันแจ้งเตือนอะไรอะไร
เฮีย จุดมาแล้ว
มาดิกูกดขี้ขวามาดิกูกดขี้ขวากูมีลูกซอง
เวนะ สูงไหมพี่ชาย
นี่ไงไอ้เหี้ยเจมส์จัดให้อะ
สวยพี่ชาย
เอาแม่งไอ้เหี้ยนั้น
อุ้ย
ว้า
ว้า
เออมาดิ
อะไรวะ
ไม่รู้ว่ะ
โอ้ยเชี่ยมัน
เราลองเอากาวตาช้างมาใส่แล้วแม่งไม่อยู่เลย
กาวทานช้าง กูไปแล้วบ๊ายบายควายไม่ได้แดกกูหรอกโง่
หลังเข้า หลังเข้า
ฮ่าฮ่า จ้าเฮ้ยมันเหมือนตรงนี้ได้ไงเนี่ย
เลน่าอยู่ข้างหลังแหละตรงนั้นแหละ
เออเออผังแล้ว
เอาบ้าเอาบ้า
ร้อยสี่
เฮ้ย
แก่แล้วนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่หัวกู โอ้ ผมบอกแล้วพี่ใครใครเก็บปืนผมต่อมันไม่ตายดีมาหลายคนละ
โอ้ย
น่ะอย่าอย่าเชื่อไอ้เหี้ยนะตายแน่นอนโง่โง่
ขยะสังคมมีควาย
ควายทุยขา
อืม อืมดมใส่สด
โคตรเหี้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ยแล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะโคมึงเดินมาตั้งเยอะอะไอ้เหี้ยโคตรส้นตีนอะ